ได้เวลาอัปเดตข่าวดังๆกันต่อ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกระจายกันเลย
มีข่าวลือว่าปีหน้านี้พิธีกรสาวสวยจากรายการว้าวแหวนแหวนเตรียมจะสละโสดกับหนุ่มเกาหลีที่เจ้าตัวลงทุนบินไปหาอยู่บ่อยๆ แถมยังอัพรูปตัวเองในชุดเจ้าสาวลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่า การมีคุณคือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิต และมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะว่าฉันมีคุณอยู่ในทุกจังหวะชีวิตนั่นเอง
ให้ให้รอดูต่อไปดีกว่าไม่อยากจะแบบกำหนดอะไรแน่นอนเพราะพอเรากำหนดปุ๊บก็จะเกิดความกดดันตัวเองเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวการมีชีวิตคู่พอสมควรไว้แบบพอมีอารมณ์อยากจะแบบว่าอ่ะแต่งแล้วก็แต่งเลยอะไรอย่างนั้นแบบว่าคงจะแบบปุบปับฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะคนเห็นรูปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไปถ่ายเก็บไว้เฉยๆพอดีช่วงนี้ที่เกาหลีเป็นฤดูใบไม้ร่วงกำลังสวยก็เลยเก็บไว้ประมาณนั้น
ปลื้ม สุรบถลูกชายอดีตนายกรัฐมนตรี นายชวนหลีกภัยกับคู่หมั้นคนสวยทับทิม มัลลิกา ช่วงนี้ขยัน make money ออกงานอีเวนต์เพื่อเตรียมจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ หลังจากได้หมั้นกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้เตรียมงานแต่งงานไปได้เกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ตอนนี้อะครับก็มีเรื่องของชุดนะฮะแล้วก็เรื่องของการวางผังงานวางเวทีอะไรพวกนี้ก็เหลือแค่วางคิวกันนะครับผม
มีเซอร์ไพรส์กันและกันหรือเปล่าในงาน
เซอร์ไพรส์ในงานคงไม่มีแล้วฮะผมไม่ใช่คนโรแมนติกเลยนะฮะบอกจริงๆแค่คลิปขอแต่งงานอันเนี้ย
ครั้งเดียว
ผมรวมความโรแมนติกของผมเนี่ย
อ่า
ไปลงกับอันนั้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานจะเรียบง่าย
อันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมคะ รอวันวัน
ยังครับยังยังครับผม
รอวันที่ยี่สิบสี่
ครับผมประมาณนั้นครับ